สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง EduYoung Channel วันนี้ค่ะตามสัญญาเลยที่เราเคยคุยกับน้องบอนนี่ไว้สัมภาษณ์น้องไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ และน้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปทำ campus tour ที่ QUT นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอน้องบอนนี่กันเลยดีกว่าค่ะ
Hi สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้วันนี้ตอนจริงๆบอลเรียนสามโมงแต่ว่าบอลมาไวเพราะว่าเราเป็นเด็กเรียนอะเนาะ
<laughs>
เราก็เลยแบบเราอยากมา
เตรียมตัวก่อน
มาทบทวนทบทวนก่อนดูคลิปแบบ
อืม
pre-record ก่อนที่จะเข้าคลาสใช่เพราะ
อ๋อมี pre-record ด้วยเหรอคลาสเรียน
ใช่เราต้องเราต้องเรียน
มันเป็นคลิปยังไง
มันเป็นคลิปเหมือนแบบว่าเขาจะบอก concept ว่าเออโอเคเลคเชอร์วันนี้เรียนอะไรแล้วเราก็ต้องแบบเข้าไปดูแบบ
อ๋อ
concept คร่าวๆก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางอันมันจะเป็นแบบเทคนิคมากๆที่แบบเราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนที่จะไปเรียนเพราะเราเรียนไอทีอะเนาะ
วันนี้ต้องรบกวนน้องบันนี่นะคะ
ดู
ให้พาทัวร์มหาวิทยาลัยว่ามีตึกไหนที่นางเรียนบ้างกับคณะอะไรนะ
คณะ ไอ ที Information
โอเค
um, Technology
ก็เป็นเด็ก master เนาะ
<laughs> ใช่
ปริญญาโท ไอ ที ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตึกเขาเรียงกันยังไง มีส่วนไหนน่าสนใจบ้างสำหรับคณะ ไอ ที นะคะ ไปกันค่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะก่อนที่เราจะไปทัวร์มหาวิทยาลัยนะคะ เดี๋ยวมาให้น้องบอนนี่แนะนำตัวเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเธอแนะนำตัวสิ
โอเค โอเคสวัสดีครับชื่อเอาชื่อจริงไหม
เอาทั้งหมด
ชื่อชื่อชื่อบอนนี่ครับชื่อบอนนี่อ่าตอนนี้เรียนอยู่ที่
เอาเต็มยศ
QUT หรือเรียกว่าเอ่อ Queensland University of Technology ที่ Queensland Brisbane ก็คือเป็นเมืองหลวงของ Queensland เนาะ
ของรัฐควีนสแลนด์
ของ ใช่ที่ออสเตรเลียตอนนี้เรียน Master Degree of ไอ ที อยู่แล้วก็อ่าตอนนี้อยู่ semester สองแล้วก็คือเราจะต้องเลือก major ของเราแล้วตอนนี้บอลก็เลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะมีหลายสาขาของบอลเลือกเออเป็น
อ่ะ
Process Analytics แล้วแล้วก็ Automation ก็คือเป็นสาขาที่เกี่ยวกับ
โอเค
Data Business Analytics อะไรเงี้ย
ซึ่งอันเนี้ย
ใช่
การเลือก major ของบอนนี่คือนางทบทวนมาดีมากนะทุกคน นางทำการบ้านมาอย่างดีกว่าจะ
<laughs>
finalize ได้ว่าจริง
ใช
ๆ แล้วอันไหนที่เหมาะกับเรา
่
แล้วพี่แล้วน้องบอลอยากเรียนอะไรนะ Cyber Security
ใช่จริงๆอยากเรียน Cyber Security เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเนื้อหามันน่าสนใจแล้วก็มีแบบเอ่ออาจารย์เขาสอนสนุก
ใช่ไหม อืม
แต่พอมองไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไปแฮกใครไม่ไม่น่าได้
ไปแฮก
เรารู้สึกว่าเรา
เธอไม่ได้เรียนไปแฮกเปล่าหวะ
เออใช่ <laughs> มันมันจะมีแบบว่าเป็นเอ่อ ethical hacker ก็คือเป็นคนแฮกที่แบบมีจริยธรรมอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะจะต้องเป็นคนที่คอยตรวจเอ่อความปลอดภัยของเว็บไซต์ของบริษัทเรา
อื ม อืมโอเค
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะป้องกันเอ่อพวกแฮกเกอร์ได้เนี่ยเราจะต้องเป็นแฮกเกอร์เองก่อน
ต้อง Beyond Hacker รู้ว่าเขาจะทำอะไร
ใช่แบบว่าลอง ลองดูก่อนว่าเรามีอ่าความอ่อนแอข้อบกพร่องตรงไหนแต่ว่า
เออ อืม I see
ไม่อยากเรียนตรงนั้น เรารู้สึกว่าเราอยากพูดมากกว่าเพราะเราเราพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยสุดท้าย final finalize แล้วอยู่ที่
ใช่ Process Analytics and Automation
โอเค
ใช่
อันนี้คือนางทำการบ้านแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ research มาอย่างดี
ใช่ว่าแบบเราเรียนตัวไหนแล้วเราจะได้เกรดเยอะ
โอเค อ่ะ อันนี้หลังจากเมาส์เรื่องคอร์สและทำความรู้จักกับน้องบอนนี่ไปแล้วคร่าวๆนะคะ เบื้องต้น เดี๋ยววันนี้บอนนี่จะพาไปตึกต่อไปชื่อตึกว่า
ตึก V ใช่ตึก V จะเป็นตึกแบบว่าอ่าที่มี High Q เป็นเหมือนแบบอ่าชั้นบนเนี่ยเป็นห้องสมุดด้วย แต่ชั้นล่างเนี่ยจะมี High Q ซึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกลุ่ม
แหล่งเรียนรู้เหรอ
ใช่เหมือนแบบ
ศูนย์บริการนักศึกษา
ถูกต้องเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบช่วย support นักเรียนในด้านต่างๆ เช่นแบบว่าโอ้อุปกรณ์การเรียนหรือหมายถึงว่าแบบ
อืม
system ของระบบหรือว่าแบบว่าเราจะลงทะเบียนยังไงเราเจอปัญหาตรงไหนเรามาถามเขาหรือว่าแบบโอเคเราแบบว่ารู้สึกว่าเรา struggle กับบทเรียนบทใดบทหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เราก็ถามเขาได้ว่าแบบเออมีคนมานั่งเรียนกับเราไหมอะไรเงี้ยมาสอนเราตัวต่อตัวไหมจริงๆมันมีนะเรา
อ๋อ ขอได้เหรอ
ใช่ใช่แต่ว่า
เข้าไปดูข้างในกันก่อนค่ะให้น้องบอนนี่พาไป
ว่าไม่เคยขอนะ โอเค อ่าอันนี้ก็คือเป็นทุกคนที่มาต่ออ่ามาต่อคิวเพื่อที่จะถามคนเสื้อส้มก็คือเป็นพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือมหาลัยนี้เป็นมหาลัยที่แบบเปิดกว้างให้กับทุกเพศทุกวัยใช่ก็จะมีแบบเป็นธงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ anti ของการแบบ discrimination อะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนเท่าเทียมกันหมดใช่
มีคอมให้ใช้ฟรีด้วยเหรอน้องบอนนี่
ถูกต้องใช่มีความให้ใช้ฟรีแค่เราใส่รหัสของเราลงไป
เยอะแยะเลย
วันนี้เด็กไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเพิ่งเปิดเทอม
จริงเหรอ พี่ว่าอันนี้ก็เดินกันแบบเยอะแล้วนะ
แต่ถ้าเยอะจริงๆอ่ะเขาจะมากันช่วงแบบเตรียมตัวสอบเยอะมากทุกโต๊ะเต็มหมดคือเราต้องมาแบบมาไว
อ๋อ ตรงมาแบบ
แล้วก็ <laughs> ถ้าเกิดเราอยากจะแบบติวในห้องหรือว่าติวพื้นที่ของเราอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบมีการ booking มาก่อนซึ่งในระบบเราสามารถ booking ได้ว่าแบบเออหนึ่งคนเนี่ยได้สองชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ห้องนั้นยาวๆทั้งวันอะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนมาบวกอีกสองชั่วโมงสองชั่วโมงสองชั่วโมงใช่
อ๋อแล้วเราก็แบบใช้ด้วยกัน
ใช่เราสามารถไปเช็คดูได้ว่าห้องไหน available เอ่อ available อยู่บ้างแล้วก็จะมีอะไร coffee shop
มีมุมคาเฟ่จ้า
ใช่ อันนี้คือหนึ่ง coffee shop ตรงนั้นก็จะมีหนึ่ง coffee shop ตรงนู้นก็จะมีหนึ่ง coffee shop
อ๋อ ก็จะมีแบบทั่วมหาลัยเลยปะ
ตรงนู้นก็มีใช่คร่าวๆที่นี่ที่ campus น่าจะมีสักห้าหกคาเฟ่อะไรเงี้ยแล้วก็มีจะมีอ่าโรงอาหารซึ่งโรงอาหารเนี่ยไม่ได้มีแบบไม่ได้แค่มีแบบว่าสองสามเอ้ยไม่ได้มีแบบหนึ่งหรือสองเนี่ยมันจะมีสามสี่ห้าแบบคือเยอะมาก
อืม
ใช่
อ่ะแล้วอันนี้จะพาไปไหนต่อจ๊ะ
อันนี้เราจะพาขึ้นไปสำรวจข้างบนจริงๆมันมีชั้นล่างด้วยนะชั้นล่างคือชั้นล่างล่างสุดคือชั้นสองตรง base เนี่ยคือชั้นสามส่วนเนี้ยคือชั้นสี่
อืม อันนี้ไง
ใช่
มีตัวเลขอยู่นะคะ ชั้นสี่ แต่ว่าตรงนี้เราน่าจะต้องเงียบกันแล้วนะทุกคน
จริงๆชั้นชั้นนี้เราคุยได้นิดนึง
เบาเบาเบา
ใช่แต่พอเราขึ้นชั้น หก ไปอ่ะมันจะเป็นชั้นแบบ silence ที่แบบว่า อย่าพูดเสียงดัง <laughs> เพราะทุกคนต้องต้องการโฟกัส อันนี้พอที่จะ discuss กันได้อะไรเงี้ยแต่ก็ทุกคนก็มี
เบาเบา เบามากจริงๆ discuss กันแบบเบา
ใช่มี มี manners นิดนึง
ๆแรงมาก
เนี่ยถ้าเกิดจะเห็นเป็นห้องอะไรแบบเนี้ยห้องแบบห้องส่วนตัวห้อง private เนี่ยคือเราต้องจองมาก่อน ตึก V จริงๆตั้งแต่ชั้น หก ชั้น เจ็ด อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบชั้น silence ของนักเรียนที่จะให้อ่านักเรียนอ่านหนังสืออันนี้เป็นประเทศออสเตรเลียใช่ไหมมันก็ไม่ได้มีแค่แบบอ่าคนในพื้นที่อะไรเงี้ยคือเรามีเยอะมากเรามีความหลากหลาย
mix ไปหมด
multicultural society
อืม
N Q U T
ค่ะอย่างที่เมื่อกี้น้องบอนนี่ได้รีวิวไปเนาะเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปทุกฟลอร์ของตึกนี้ได้เนื่องจากเขาหลักๆ ก็จะเป็นพวก library ซึ่งงดใช้เสียง ต้องมีอะไรนะ manners <laughs> ในการใช้เสียงนางว่า
มี manners
อันนี้เดี๋ยวเราเดินไปตึก P กันเนาะก็คือจะเดินไปทางฝั่งนี้ใช่ปะสองทางนี้มันทะลุกันไหมน้องบอล
โอเค ใช่ ทะลุกันมันจะเชื่อมกันแบบ ส่วนมากมันจะเป็นเหมือนแบบเชื่อมกันหลายๆตึกอะไรเงี้ย
อืมโอเค
ใช่
ก็งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าตรงนี้ก็สวย
ฝั่งทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีซ้ายมือเขาเรียกตึกอะไรอะเธออันนั้นอะฉันเห็นหลายทีแล้ว
อันนี้ อันนี้บอลไม่ได้รู้เยอะขนาดแต่ตอนนั้นเหมือนแบบเขาน่าจะเปิดให้เรียนด้วยแต่ตรงเนี้ยเป็นคาเฟ่ชื่อว่าอ่า
อ๋อ
Kitchen Cafe เหมือนกันข้างในเหมือนเป็นเป็นเป็นคาเฟ่ลับอะไรอย่างงี้
คาเฟ่ลับในหมอ
ที่แบบว่า เราสามารถมา meeting เพื่อนหรือว่าแบบมาพูดคุย
อืม
งาน conference อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ได้ตรงกลาง ตึก P ตึก
มัน
P เหมือนจะเป็น second choice ของของบอลแล้วก็เพื่อนๆที่แบบว่าสมมุติ library เต็มใช่ไหม ตึก P มันก็เป็น
อืม
feel แบบ เป็นเหมือน second home แหละที่แบบว่าเราสามารถมา
อ๋อ
hang out กับเพื่อนหรือว่ามาอ่านหนังสือก็ได้
อีกที่ แบบอีกมุมนึงหมายถึงว่าอีกอีกมุมที่เราแบบนัดเจอเพื่อนบ่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบ
ใช่ ว่าแบบเออเรามาทำงานกลุ่มการตึก P ก็ได้เพราะมันก็มีห้องให้จองเหมือนกัน
อืม
แต่ตึก P มันก็จะเล็กกว่านิดนึง
มุมนี้มันสบายตามากเลยอะ
ใช่มันอันนี้มันก็จะมีแบบคาเฟ่ตรงนั้น แล้วก็จะมี breakfast มี lunch ด้วย แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีแบบร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลีฟิวชั่น
โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้น้องบันนี่พาทัวร์ตึก P ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปส่วนแบบว่า
โอเค
activity แบบสันทนาการอย่างอื่น
โอเค
facility อื่นๆในมหาลัย
อ่าฮะ
ไป
โอเค ถ้าทุกคนคิดว่าทุกคนมาแล้วทุกคนจะหลงอ่ะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเรามีป้ายบอกตลอดว่า ตรงนี้ลงไปไหน ตรงนี้ตึกชื่ออะไร
พูดถึงชื่อตึกใช่ไหม มันก็จะมีตึกตั้งแต่ตั้งแต่ที่เข้ามา
หืม
มันก็จะมีตึกเรียง A B C D ไปเรื่อยๆเลยเหรอปะนี่
ถูกต้องใช่
อืม
A B C D ไปเรื่อยๆแต่ก็
ไม่ต้องจำชื่อตึกเนาะ
เออ
จำตัวอักษรเอา
ตัวอักษรใช่เพราะว่า
ก็ง่ายดีนะพี่ว่า
ถึงแม้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียนคณะไหนอะไรเงี้ยทุกวิชามันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเออ you เป็น you มาจากคณะไอทีอะไรเงี้ย you ต้องเรียนแค่ตัว T นะ no you ไปเรียนแบบว่า several ได้เลยหมายถึงว่าแบบ several ตึก
อ๋อ หมุนไปเรื่อย เออดี
โอเค
Go.
งั้นตอนนี้เรามาถึงที่ตึก P ใช่ ตึก P ก็จะมีแบบว่าพวกแบบเป็นโปรเจคเตอร์ใหญ่อะไรเงี้ย แบบโชว์ innovation ของ QUT เนาะ Thailand is here and we are here is Australia Brisbane
เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในอีกมุมได้ไหมบอนนี่มีอะไรบ้าง
ได้เลย โอเค ชั้นล่างเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นตรงนั้นเป็นห้องอ่านหนังสือ
ว่า
ตรงนี้เป็นห้องเรียนอะไรเงี้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบเกม
ก็คือจริงๆแล้วตรงเนี้ยตรงสกรีนตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าเว้ยมันไฮเทคเหมือนกันเนาะมันเป็นสกรีนใหญ่ๆ
ใช่
มีเกมให้เล่นจริงๆ พี่ชมมาทุกครั้งรู้สึกว่าเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่ เหมือนแบบ แล้วแต่บางวันเป็นไดโนเสาร์อะไรเงี้ย บางวันมีแบบเสียงเป็นไดโนเสาร์ร้องแบบอ่า Jurassic World จริงๆ หลายๆ spot ของ QUT อ่ะ เหมือนแบบเหมือนจะ keep นักเรียนให้อ่า hydrated อยู่ตลอดเวลาหมายถึงว่าแบบ
อ๋อ
มีมีจุดเติมน้ำเยอะมาก ซึ่งเราไม่ต้อง pay
เออเราก็ไม่ต้องพกน้ำมาแบบแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอาแค่แบบ
สำหรับน้ำ อืม อืมเติมทั้งวันทั้งคืน
แก้วมาเอง
ใช่ ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นนักเรียนแบบเรียนถาปัตย์อะไรเงี้ย ใช่เขาก็จะมาแบบดูโครงสร้างของตึกเอยอะไรเอยที่เรามาวันนี้ก็คือ campus ที่เรียกว่า Garden Point ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองบริสเบนแต่ถ้าเกิดเราจะไป Kelvin Grove เนี่ยก็ไม่
แล้วก็มีบัสฟรีด้วยปะ
ใช่มีมีบัสฟรีเราสามารถ take จากที่นี่ไปที่นู่นได้ แล้วเราสามารถ take จากที่นู่นมาที่นี่ได้เหมือนกัน
ดูเก้าอี้เขาแต่ละมุมเหมาะกับการแอบมางีบมากค่ะ
ใช่ ซึ่งเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบ beginning of semester เนาะก็จะมีโต๊ะว่างให้เรา แต่อะเริ่มสอบเริ่มเข้าเดือนกันแล้วก็คือแบบเต็มไปหมดเลย
ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะจะให้น้องบอนนี่พาไปดู facilities ต่างๆในมหาวิทยาลัยว่า
โอเค
มีอะไรให้น้องๆนักศึกษาได้ใช้กันบ้าง
เราลง เราลง
อ่ะเราลงไปข้างล่างนี้ก่อน
ใช่
ฝั่งนี้จะเป็นอะไรคะ
ฝั่งนี้จะเป็น swimming pool
swimming pool
เหมือนแบบใครแบบว่ารู้สึกร้อน <laughs> ก็มา jump swimming pool ได้ตรงนี้
เออหน้าหนาวตอนนี้ก็จะแบบมีใครจำมั้ง
เออมีนะ
เอ้ยมีว่ะพี่ไปดูกัน
นี่มีอะไรมีเบเกิลขายเบเกิลด้วยตรงนี้เป็นโรงอาหารอีกอีกเอ่อ
หย่อมหนึ่ง
อีกหย่อมหนึ่งอ๋อน่าจะเข้าทางโน้น จริงๆการการที่เราแบบเรียนเรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเอ่อที่ไทยอาจจะไม่มีแบบนี้เนาะเราอาจจะต้องไปไปไปบาร์ข้างนอกอะไรเงี้ยแต่ว่า no เพราะว่าอะไรเรามีบาร์ข้างในมหาลัยเลยทุกคนแต่
เอาไปไปดูกัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องอายุถึงแล้วก็คุณก็ต้องมีแบบว่า driver license หรือว่า passport ในการโชว์ว่าคุณมาโชว์นะที่คุณจะเข้าบาร์ต้องอายุถึงก่อนถึงจะกินได้จ้ะเข้ามาได้ทุกคน บอลก็เป็นเคยเป็นลูกค้าที่นี่นะ เพราะว่าอะไรเราเรียนแล้วเราเครียดมาก เราเครียดมากในการแบบเขียนโค้ดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ เออมันต้องแบบสักแก้วอะอะไรเงี้ย เกิดอะไรขึ้น
เธอฉันสู้น้องบ่ได้
อ่ะ
แหม
<laughs> อุ้ยเขาได้แต้มแล้วนะ
แย่มาก
นี่ทุกคนมันมันก็จะไม่ใช่แบบการเรียนอย่างเดียว เพราะว่าเขาสนับสนุนให้นักเรียนนักเรียนของเราอะ อ่าผ่อนคลายเออผ่อนคลายการเครียดด้วยกันมี activity
อืม
ใช่ มันก็จะมีแบบสนามบาสอะไรอย่างนี้
วันนี้ฝนตกอ่ะ
วันนี้ฝนตกปกติก็จะมีแบบว่า อืม นั่นแหละ ถ้าที่เรารู้กัน เราก็จะมาเออมามาดูเขาเล่นบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็อาจจะมีแบบ
เป็นคน joy กับสปอร์ต่เนาะ
ใช ไม่ใช่แค่นั้น เรามีอ่าชาวเมืองบริสเบนที่รักสุขภาพในการแบบ go for a walk หรือว่ามา running มาวิ่ง ตอนเย็นอะไรเงี้ย ข้ามสะพานไปที่ South Bank ก็ได้ทุกคน เพราะว่าเนี่ย มันเชื่อมทุกอย่าง เชื่อมใน city เชื่อม South Bank อะไรอย่างเงี้ย
เอาซึ่งตรงนี้นอกจากการเดินข้ามสะพานแล้วก็ยัง take ferry ได้ด้วยนะคะ
ถูกต้อง
โอเค
ต่อไปเราจะไปไหน พี่ชมพี่ชมอยากไปไหน
อยากไป museum เคยไปยัง
ไม่เคยไป อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ วันนี้เราจะเปิดประสบการณ์ตัวเอง
ไปพร้อมๆกัน
<laughs> เพราะว่าอะไร เราเรียนอย่างเดียวก็คือไม่ได้ explore แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็คือพาพี่ชมไปเลยจบ
โอเค งั้นเราไป museum พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
โอเค อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็น museum ไง เราสามารถเข้าไปได้ไหมนะ
ใช่ เออ ต้องถามเขาเอ้ย it's free
ยะโอเค
อ่าเราเข้ามาใน museum ของที่ Q U T แล้วนะคะ อย่างที่น้องบอลบอกว่าเดี๋ยวจะพาเราไป explore เพราะว่าก็ first time กันทั้งหมด
โอ้ my god
มันเป็น Old House Museum
Unique design preserve the old government house Chandelier สวยมากทุกคน
พี่พี่
โอ้โห เราไม่สามารถพูดเสียงดังได้ทุกคนเพราะว่ามีคนมาดูด้วย สำหรับใครที่อยากรู้ประประวัติศาสตร์ต่างๆของ Queensland ว่ามันเป็นมายังไง เราสามารถเข้ามาดูที่ museum ใน Q U T ได้ มีข้อมูลทั้งหมดให้เราดู มันก็จะมีแบบว่า เออ คนที่ทำงานให้กับ government ในประวัติศาสตร์เนี่ย เออ คือมีใครบ้าง blah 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 Oh my god ก็คือเรา
ก่อนเราเกิดอีก
เกิดไม่ทันเนาะ อันนี้คือ อ๋อ มันจะทะลุไปร้านกาแฟพี่ชม ร้านกาแฟลับ เห็นไหม เออเลิศ นี่นี่ดูสิ สมัยก่อนไม่รู้ว่าเก่ากี่ปีละ
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ถูกต้อง มาละมหาลัยที่ออสเตรเลียคือเหมือนแบบ
อ่ะ
เขาน่าจะคิดว่าการที่เราไปคาเฟ่ไปกินกาแฟอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ therapeutic ในระดับหนึ่งนะว่า therapy ดี
อืม
เพราะว่าอะไรที่มา
อุ๊ยระวังนะ
มันจะแตกต่างจากที่ไทยเพราะว่า <laughs> ที่ไทยเราก็จะมีแบบรับน้องเฮฮาปาร์ตี้อย่างเงี้ยใช่ไหม
กิจกรรมมันก็
ที่นี่ก็ไม่ เพราะว่าอยู่ใครอยู่มันแต่ว่ามันก็จะมีแบบพวกคลับ
อืม
อาจจะเป็นคลับแบบว่าเออไปแบบคลับ drinking อะไรเงี้ยที่แบบเราได้มีโอกาสแบบว่า catch up กับชาวต่างชาติหรือว่าคน Aussie ได้ฝึกภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
make อืม โอ้พูดถึงการพอเธอเรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมีเรื่องแบบมันมีปัญหาอะไรระหว่างเรียนบ้างไหมหรือว่าการทำงานกลุ่มการทำ assignment อะไรเงี้ยอะไรที่แบบดูแบบ เป็นปัญหาเล่าให้ฟังบ้างได้
ขอบคุณสำหรับคำถามที่ชมเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เพราะว่าทุกคน ที่มาเรียนต่างประเทศทุกคนมีปัญหาอยู่แล้วหนึ่งคือ language
อื
barrier เพราะว่าเราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการคุยใช่ไหม
ม เออ
ซึ่ง การที่เราแบบสื่อสารอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราจะต้องสื่อสารให้รู้เรื่องเพื่อที่เราจะสามารถแบบว่าแจกจ่ายงานกับเพื่อนๆได้แล้วก็การที่เราเปลี่ยนสายมาเรียนอย่างเช่นบอลเรียนอ่า อ่า
รัฐศาสตร์
การเมืองรัฐศาสตร์มาเนาะ แล้วเรามาเรียนไอทีอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างที่จะต่างกันมากๆอะไรเงี้ยทำให้เราแบบว่าเรารู้สึกว่าเรา skill เรายังไม่พอ
มันมีช่วง
ในการ
อืมมันมีช่วงแบบที่เธอประหม่าอะไรอย่างนี้แบบนี้ปะ
มีเพราะว่า อ่าพูดเลยว่าตัวเองอะเป็นคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วเรา make friend ได้ง่ายเว้ยแต่ว่า เราก็ต้องมีอะไรไป contribute กับเขาด้วยเราชูจุดเด่นของตัวเองออกมาถึงแม้ว่าเราทำ
อืม
coding ไม่เก่งทำโปรแกรมไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเออเราสามารถเป็น เป็น coordinator ได้เราสามารถแบบเป็นตัวที่จะดึงทุกคนดึงศักยภาพทุกคนออกมาแล้วก็เอามาทำงานนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องแบบ
อืม
เอ่อรู้ในส่วนนั้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเราดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาแต่ว่าที่สำคัญก็คือเราอย่าลืมที่จะต้องเรียนรู้กับคนที่มีประสบการณ์จากการเรียนปริญญาโทด้วยเพราะว่าหลายคนที่เขามาเรียนปอโทเนี่ยเขามีประสบการณ์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ที่จะเติบโตได้แล้วก็ ดึงจุดเด่นของเพื่อนเราเอามาแบบปรับใช้กับตัวเองเหมือนกัน
วันนี้ได้ข้อมูลไปเยอะนอกจากทัวร์แล้วก็แบบนางมารีวิวชีวิตในการใช้เขาเรียกว่าอะไรนางมารีวิวการใช้ชีวิตของนักเรียนมหาวิทยาลัยเนาะ คิว ยู ทีค่ะก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณเธอมากๆนะที่พามาที่วอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้แบบเออเห็นน้องบอนนี่แบบว่าเขาตั้งแต่สมัครเรียนใช่ไหมจนตอนนี้คือนางเรียนไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วนางก็ดู
ใช่ โอเค
happy ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดูแบบว่า
<laughs> อืม
ดีใจมากๆที่เห็นเธอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร blend ตัวเองกับแบบ culture ของที่นี่ แล้วก็แบบ go along with it ได้แบบฟรีมาก
จริงๆมันจะไม่ถึงจุดนี้เลยถ้าเกิดเราไม่มี EduYoung
ๆ ว้าย
เพราะว่าอะไร EduYoung
ดีใจมาก
เป็นเอเจนซี่ที่สามารถช่วย นักเรียนทั่วโลกเลย แต่ว่าซึ่งเราก็มีทีมไทยเหมือนกัน ซึ่งจะเป็นทีมพี่ชม พี่จุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไอวี่แล้วก็มีใครอีกนะ
พี่อีมเป็นฝ่ายกราฟิก
ถูกต้อง ใช่ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาเรียนที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ย especially เนี่ยเมืองบริสเบนหรือว่าแบบอาจจะเป็นแบบเมืองอื่นๆ
อืม
ก็ลองทักมาถามที่ EduYoung ดูเขาจะไกด์เราว่าเออเราควรทำไงควรเรียนอะไรบ้างในการแบบ pursue อาชีพในอนาคต แล้วก็การที่เราจะแบบ มา settle down ที่ออสเตรเลีย
อืม โอเค
ใช่
ก็ยินดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับน้องคนไหนที่มีคำถามติดต่อ EduYoung มาได้เลย inbox มาได้หรือว่าจะโทรกริ้งกรางเข้ามากันที่ออฟฟิศก็ได้นะคะ พี่standby รออยู่จ้า
โอเค
ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ยินดีมากครับบ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.